สบายดีพี่น,อน,น,น,น้องมือสกครู่ทุกคนนอจ้าบนี้ออนสิเดินทางเมื่อมาหาไซเดอพี่น้องเดอสิมเมื่อทางเข้มของพี่น้องขาไปคิวรถแต่ว่ามันบ่มีรถดโดยสารแลนเพราะว่าเพิ่นนมาเป็นมันที่เป็นวันที่สี่รถโดยสารแลนออนก็เลยสิขี่รถจักรเมื่อก่อนพี่น้องมอเตอร์ไซค์นั่นเองเมื่อกับสาวกุ้ง้อพี่น้องเดอสิมเมื่อกับน้องสะพ้าย เมื่อกลันอกสะพายมเมื่อประมาณทิศหนึ่ง้องทิศพลังจิตสิลงมาเบิ่งสะกอนพี่น้องพี่ก็สิอยู่้พผอนแม่เปืสะกอ่อนแต่ตอนนี้สาวนกเพิ่นยังมาท่าแขกอยู่มากับสาวเต๋เอเมาสาวปูเป้เมื่อมหาไทรนำเพราะว่ามันบริเกตปันไดบันทะาเรือกับมาหาไทรมีแต่หกสิบลักอ้นนีจะพิว่าจังไดเดิอแต่แต่สวรรค์เมื่อท่าแขกนี่ก็เป็นร้อยละร้อยกิโล บ้านนี้เตตตาแคกเมื่อบ้านนี้ก็บหกสิบประมาณนี้ห้าสิบปลายลักหรือหกสิบกับประมาณโมงร้อยปลายร้อยหกสิบเจ็ดสิบลักนี่แหละสิ่ขับมอเตอร์ไซค์เมื่อตอนนี้ก็บสิบสองโมงละเดี๋ยวโอนกับชิด่ายหาบรรยากาศตามทางตามถนนให้เอฟซีได้เบิ่งได้โชว์ที่ปลาำกัดเด้พี่น้องเลยเครื่องเขาบมียังหลายเด้พี่น้องเลยโอนกับมีโอนจะเอาเมื่อกินเลยนี่หา มีโคลาาแล้วก็มีมาม่าเพ็ดเพ็ดอัะน,นะมีมาเลเซียของพี่ปิ่นฝากมาแต่สุดก่อนเนะพี่น้องแต่อนนน้นย้ำพันเดนกินยาเกลืออ้นเสียเอาเมื่อปันพ่อแม่กินอยู่พุนละ่ะมีอ้นกับเอาเมื่อผูมิเพาอ,อ้นได้ห้อันหน้นาซ้าวน้อยนีโคลาานีหาหน้าซ้าวน้อยสองมีสีเขียวกับสีแดงแล้วก็ห้อ,อน้นน้ำหาอ,อน้นปันกันกินะนะพี่น้องแล้วก็ห้บเปาเต้สองหายอ,อน้นสอง แล้วก็ส่วนที่เนื้อออดกันสิเมื่อปั่นพ่อกับแม่กินอยู่เวละอยู่มหาไซให้สนุกยังแม่กินน้ำกันพี่น้องแล้วก็มีมีมาเลเซียนำที่เพิ่นฝากมาจากอาประเทศไทยผูแหละเดี๋ยวรอติดตามเมื่อไปน้ำกันแล้วพี่น้องเด้อแต่ของฝากของตอนยังมูมีอย่างพอมันกระทันหันโพสดว่าสีได้ขี่รถสองแถวเมื่อมันบได้ปขี่รถโดยสารมันไ้ขี่รถส่วนตัวรถจักรไงเนี่พี่น้อง ตอนนี้กัสิมาฮอตไกลสิฮอตหนองบกเลยพี่น้อง <cko> โอนขับรถเมือนมือพี่น้องเมื่อยไมเกฑนขื่นเจ็บหัวเจ็บสมองเี่น้องกับมาฮอตเซ่เลยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้กต่พี่เซ่บ้านโอนเองมันจะเป็นเซ่ č, บางไฟแหละมิดวิดมิดเจี๊ยบนี้ไปกับสิไปฮอขวเซ่บางไฟพี่น้องฮอขวเซ่บางไฟแล้วกับฮอตเมืองหนองบกประมาณนั้นเด้อพี่น้องเด้อแต่เมื่อก็จอดพักนพี่น้องบ like, มือเด้งมาเลย พี่น้องนี่ก็ฮอสขัวแล้วพี่น้องฮอสเซฟมังไพร์ปอบปะขัวเซฟมังไพ่์พี่น้องเลย ฮอดบาตท่าเด้อดพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็นทางลงทางลงพี่น้องเลยงาสิงักแต่แท้อันนี้ทางไปเพื่อนน้องสาวทางไปเพื่อนสาวนุกเด้กพี่น้องเดินน่งเด้อขี่ลงแต่ทางลงมามาลีกมาโง่อยู่ในนี้น่นนี่นี่ก็เป็นน้องเป็นยังฟ้าขันยามพลตกไอลีนี่คือสีเที่ยวลาบากขนาดเลยสาวนุกเด็พี่น้องเลยก็เป็นทางทางไปมันหาสกุลเป็นมือก้องหายเด้อพี่น้องเด้อ Sí, pues ya está, ¿no? Yeah. ผู้ Dante, Nacional, เป้ชายปวนละพี่น้องผู้เต้นมาสั่นผอพผัวผัวมารถมันี่จักรรถมนมาหอดล้วพี่น้องมาหอดแลหมุกมาหอดพอเท่าด้องไม่เท่าด้องละไม่เท่าด้องพอร้องไม่ด้องสบายดีมานางเตวอลงเต๋กลับมาเมื่อยบ่เคยบังคือเมื่อยเอลยุกใจวะ ไปไปอหอดปอ้อจำเลยขล่งเอาเ้านางนกพลาผ้า,าว,ว่าสั้นย่านํำย่านมืดปู<า>ปเป้ก็เมื่อว่<ง>ปะปูกมื่วมสียมเืเ,เลเ้สวนนสบายดีพี่น้องผพ,พี่น้องหอดตายปวดเลยผผู้เป้สบายดีปลาลุงสบายดีสบ,ยดสบายดีไวไวสบายดีปลาลุงไวไวเร็วเรวบายกีเก็บช้างนะ หมอกเฮ็ดช้าน่ะเออเออเ็ดชาน่ะเออ้าเต้นหรือแม่สาบันนี่สบายดีจนสบายดีป้าลุงวายสบายดีป้าลุงเป๊ะเป๊ะสบายดีป้าลุงมา้นางไรเป้เลย เดินเนสบายดีจนเลยม่รูสบายด,ดีจนนอแม่ท้งควมจมสามโมงป้ายไรเดี๋ยวนี้ค่ะสิบป้ายกับป้ายเลยป้าทางเข่ายากนอนบน่อนะเนาะดีใจพี่น้อ, <c oughs> องมาหอดละบันี้มาฮอดบ้านส <c oughs> น,นุกละพี่น้องเย อ้นกันไรมาหอดบ้านท่าเรือแล้วอืมดีใจสบายดีสบายดีไปดิปะลุงเหรไว้ไปดิปะลงุอะลงอะไรสบายดียกมือขึ้นทุกทุกทุกอะไรทุกอะไร <c oughs> ดีใจเว้ยชายป้วนนะพี่น้องเนี่ะชายป้วนเนีน่ยะค่ะจบแล ไปไปละออกมือได้มันขับมันหมืดเะเมือไปกับบุหัเสร็จยังส่วนพอกับแม่กินเนาะว่ามาแรกจาสีล่มกับซานุกพี่น้องมาเสร็จังกินเมล็ดสุพอสแม่กินมากระนองสะพายมากระซากุ้งขับรถดมึนมดเดี๋ยวนี้ฮะมันมือใช่เต๋อขับรถดอันกุ้งมาขี่กับมึงพี่น้องอุดมสมบูรณ์ขนาดเลยอยู่บ่อนบ้านสนุกอยู่นี่ ว่ามีควายเรื่องเป็ดเรื่องไก่แบบนี้สบายปลูกพักปลูกมีกินอยู่นี่นะมาหอดลแล้วคือบ่อลกเมื่อเห็ดอนาสินดาดสุ่ยพออีแม่กินบอก,ม,ม,บอกมันยังบุพอกลกบปล่ยังบุพอกลกกับยาพาร์โลกจ่ายปูนน้องพี่นอ้องมาหอดแล้วพี่น้องกอ็บันี้ พักพ่อรถแล้วก็เหยียดกระต้นกระโตแน่อ้นกระไดสิครับรถเขาเมื่ออีกประมาณหกสิบกิโลป่ะนี่พวงประสานุกบอกแพนเนี่ยมาหอดเลยพี่น้องแล้วเดี๋ยวโอนกระซีเดล่าพี่ลาหน่องประกอบน้าจ้ะพี่น้องลาไปก่กอบน้าจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อพี่น้องฝากบอก บอตอนบอแฟนสาวนุกแล้วก็บอแฟนภาพเพิ่นไม่จีบพ่อแอนได้อพี่น้องเด้อสบายดีบ๊ายบายลาไปก่อนาลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายเตะบ๊ายบายไวปมัน,ช,นช์โลกพี่น้องเลยปั๊มนุ่งเสื้อให้อยูบเต้กัน